อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะฮะก็อยู่กันใน Mod Pack ที่มีชื่อว่า World of Dragon ภาคที่สามกันอีกแล้วนะฮะก็ในคลิปนี้คือก็มาเปิดคลิปกันในถ้ำเลยเพราะว่าผมมาหา diamond แล้วผมก็เจอแล้วฮะ diamond เดี๋ยวรอให้ map มันโหลดก่อนฮะเพิ่งเข้ามาฮะ map ก็เลยแบบยังไม่โหลดนะตอนนี้ เดี๋ยวผมหา diamond แป๊บหนึ่งนะอันนี้คือเป็น silver นี่ผมไม่เอาแล้ว silver มันเยอะแล้ว <laughs> เยอะเกินไปแล้วนั่นไง ตรงนู้นเลย diamond เดี๋ยวต้องไปขุดต้องรีบไปขุดเลยนะฮะตอนนี้โอ้ย อีกแล้วเหรอค้างคาวตัวนี้ เกิดข้างในเลยเลือดมันตั้งยี่สิบเลยฮะเลือดโคตรเยอะเลย ซอมบี้ก็มาซอมบี้ถือดาบด้วยโหดขึ้นกว่าเดิมนะฮะซอมบี้ถือดาบเนี่ยตีแรงขึ้น โอเคแต่ตีค้างคาวเฮ้ยซอมบี้อุ้ยโอ้โหตีซอมบี้ก่อนซอมบี้มันตีแรงกว่าอีกนี่ไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่แป๊บนึงเฮ้ยใช้โล่บล็อกไม่ได้เหรอ เฮ้ยโล่บล็อกไม่ได้ว่ะ เฮ้ยบล็อก damage ค้างคาวไม่ได้คืออะไรนี่ไงตาย drop ของว่าไม่ drop ของเลยอะไรวะเนี่ยค้างคาวตัวนี้ ทำไมถึงไม่มีของ drop เลยเนี่ย เออคอย diamond กี่บล็อกเนี่ยขอเยอะๆเลยนะเฮ้ยสองหรือเปล่าหรือว่าสาม สามเถอะนะ โอ้สองว่ะหืม ไม่ชอบแบบ drop แบบเนี้ยนะชอบเกิดแบบเนี้ยหนึ่งอันสองอันอย่างเงี้ย เป็นโคตรสุดเซ็งเลยเนี่ยอันเดียวเนี่ย ให้ตายเถอะ โอ้แม่ง drop กันยากเหลือเกินเนี่ย ด้านบนไม่มีมีแต่เหล็กนะฮะเหล็กเยอะเหลือเกินตรงนี้ มีอีกไหมไม่มีแล้วอะทางตัน <laughs> มันทางตันแล้ว โอเคโอ้ creeper ที่เกิดกันเยอะนะในถ้ำนี้เกิดโคตรเยอะเลย creeper นะมันเกิดแล้วฮะ เฮ้ยแต่ว่าเอา lapis ไปเผื่อดีกว่าว่าเผื่อต้องใช้นะ เผื่อแบบเราขี้เกียจลงมาอีกนะ <laughs> ผมก็เบื่อการลงถ้ำแล้วอ่ะ เอ่อตรงนู้นน่ะเฮ้ย creeper อย่าเพิ่งมา มีเป็น lapis อีกแต่ว่า creeper มันมาแล้ว มาสิไประเบิดเลยไม่ระเบิดเหรอเพื่อนนี่ ตูมหืม damage วงกว้างเฮ้ย อย่าระเบิดนะ ขอฆ่าทิ้งก่อนเออตายได้เวลมาเก็บเวลด้วย ตัวนี้ก็เป็น lapis อีกที่หนึ่ง แต่เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอหาพวก diamond น่ะมีอีกไหมเนี่ยแถวนี้ ตรงนี้คือผมยังไม่มานะยังไม่เคยมาสำรวจดูเลยอ่ะ ผมว่ามีว่ะแถวนี้ จะต้องลองดูฮะ โอ้ยเป็นเลวีนเลยตรงนี้ ไงดีเนี่ยลาวาก็มี เออมี diamond หรือเปล่าแถวนี้โอเคลงไปก่อนฮะ ไต่น้ำลงไปเลย ฮึบ เอ่อไม่มีว่ะ แถวนี้อ่ะเอ้ยมีทองโอ้ยทองนี่จำเป็นนะเอาไว้ไปให้เจ้าปลาโคนะฮะไอตัว sunbird เออ ต้องใช้ทองเยอะเลย โอเคขุดไปขุดไปโอ้เยอะว่ะเยอะว่ะ เยี่ยมไปเลย หมดละ โอเคเดี๋ยวหาต่อฮะตอนนี้ โอ้ยเยอะ โคตรเยอะเอ้ยค้างคาวตกใจหมดเลย โอเคเก็บมาเก็บมา มีอีกวะเนี่ยเอ้ยมีอีกนี่หว่าตรงนี้ก็มีโอ้ยตรงนี้ก็มีโว้ โอเคเดี๋ยวขุดนี้ก่อน โอเคขุดไปชึบแล้วก็ฝั่งขนุน เอ้ยขึ้นไปสิโอเคฮะตรงนี้ไง มีแบบอย่างเยอะเลยฮะทอง สบายแล้วผมว่าพอแล้ว ทองอ่ะได้มาเยอะแล้วฮะ ผมว่าทำพอประมาณเจ็ดบล็อกป่ะบล็อกทองในการให้เจ้าซันเบิร์ดนะฮะ ตรงนี้อีกเอ้ยนะขึ้นไปขึ้นไปเออ โอเคเก็บมาเรียบร้อย เอ่อมีอีกไหมเอ่ยตรงนี้เอ้ย diamond เย่ เดี๋ยวมาขุดก่อนกี่บล็อกเนี่ยเฮ้ยลาวาอย่าเพิ่งมีโอเคอันเดียว <laughs> อันเดียวก็เอาว่าเออ ถือว่าหายากไง diamond ใน modpack นี้โคตรหายากเลย โอเคผมก็ทำการขุดทองขุดทองเฮ้ย <laughs> ทำไมฟังดูแปลกๆว่าขุดทองเนี่ยโอเคครับผมก็จะแบบเอาทองมาเยอะแล้วตอนนี้ แล้วก็ทำการเฮ้ยจะเอาทองใส่ ห้าสิบอันเลย แต่ก็รอให้มันหลอมนะ โอ้ยชุดเกราะแม่งพังมาแล้วอะ อัพเป็น skill ไอ้นี่แล้วกันนะ เผาไวนะเออ หลอมไวนี่ไงโอ้โห speed เลย <laughs> speed ในการหลอมอือ แต่มันก็ช้าอยู่ดีอะ เออเรามี diamond อยู่สี่เม็ดเอาเหล็กหลอมไปก่อนนะฮะแล้วก็รอให้มันหลอมเสร็จกันตรงนี้ โอ้ชุดเกราะนี่คือแบบใกล้เจ๊งแล้วใกล้พังแล้วชุดเกราะ พังโคตรไวเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นอะไรเก็บดีแล้วกันนะ เอาอันนี้ craft ก่อนแล้วกันจะ craft เป็นชุดเกราะเราขาดเป็นอันนี้อุ้ยผมว่า craft ให้หมดดีกว่าไหมเนี่ยมันใกล้พังแล้วอ่ะ ชุดเกราะเนี่ย อีกแบบโจมตีแบบโดนโจมตีไม่กี่ทีก็พังแล้วฮะเออ โอเคก็อาจจะพูดติดขัดกันเพราะว่าเพิ่งตื่น <laughs> อันนี้คือเพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดคลิปเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ว่างฮะ โอเคเดี๋ยวเอานี่เอามาแบบใส่แบบนี้เลยอ่ะนี่ มันคือการแบบว่าประหยัดช่องนะเออเดี๋ยวเอาเหล็กมาอีกห้าชิ้น แล้วก็นี่อีกแปดอ่ะเนี่ยโอเคฮะลงไปเก้าแล้วมีอยู่หนึ่งบล็อกนะบล็อกทอง มันใช้ประมาณเจ็ดบล็อกปะผมก็ลืมแล้วอะ <laughs> นะลืมแล้วเออมันใช้เจ็ดบล็อกหรือเปล่าวะ โอเคอันนี้เก็บไปก่อน silver แล้วก็ redstone นี่เก็บไปฮะเผื่อทำเข็มทิศได้ redstone โอเคแล้วก็ อ่าเราจะ craft เป็นธนูดีกว่าไหม ไอ้ธนู diamond อะอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> mod ก็เยอะเหลือเกินนะเดี๋ยวก่อนนะ ใส่มานี่โคตรเยอะแล้วกันนะผมว่าพิมพ์ว่า bow ดีกว่าวะง่ายดี <laughs> B O W นี่ไงโอเคเป็น diamond bow อันนี้ อ๋อใช้เป็นอ๋อมันต้องใช้เป็น header อันนี้ด้วยอ่ะ ใช้ไม้กับหนัง หรือว่าไม้กับขนแกะก็ได้แต่ว่าผมมีหนังอยู่หนังเยอะ อันนี้ไง แต่มันก็ไม่เยอะนี่หว่าแปดชิ้นเอง <laughs> แปดชิ้นเองอ่ะ โอเคเดี๋ยวทำการ craft เลยครับเป็น handle ก่อนได้มาสี่แล้วฮะ แล้วก็เราขาดเป็น diamond แล้วก็ใย spider ใยแมงมุมนะผมมีอยู่นะใย อ่าเดี๋ยวทำการ craft เลย ครับเป็นธนู diamond เลยมันแรงขึ้นนะแรงขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วนะอันนี้แต่มันก็ดีด้วย อ่าได้เป็น advancement แล้ว ทำการเก็บไปก่อนไอ้ธนูธรรมดา <laughs> ไม่เอาแล้วนี่ธนูนี้ดีกว่าอยู่แล้วดีกว่าเยอะเลย ลูกศรคือมันมีเหลือน้อยแล้วอะ มาวันนี้เจ้าซันเชฟเอ้ยซันซันเบิร์ดไม่ใช่ซันเชฟ <laughs> ติดตัวตัวเก่านะฮะตัวนี้คือซันเบิร์ดอ่า หวัดดี มันเป็นเทพแห่งพระอาทิตย์นะฮะทำการให้ทองเลย แล้วก็ trade มา อ่าได้เป็นอะไรเนี่ย challenger หรือเปล่านะนี้อุ้ย เราได้พรจาก เทพพระอาทิตย์แล้วนะฮะเราก็สามารถใช้ skill ของเจ้าซันเบิร์ดได้อ่าก็คือ skill นี่เลยใส่พระอาทิตย์ใส่โอ้โหอย่างก็ <laughs> ดราก้อนบอลพลังขึ้นเต่านะฮะสุดยอดไปเลย เออจะทดสอบสิมีตัวทดสอบสักหนึ่งตัว <laughs> ขอตัวหนูทดลองนี่ถ้าสามารถเสกแบบเป็นอันนี้ได้ด้วย <laughs> เป็นพระอาทิตย์ลงมาแบบนี้ได้ด้วยเป็น laser beam นะลงมาสุดยอดไปเลยโคตรเท่อะ อย่างจ้าบเลย มาสิ เมื่อกี้คือเห็นมันสามารถ refill ได้เลยนะเออมันดีว่ะเอ้ยนี่ไงเหยื่อตัวแรกโดนปะอู้มันต้องกะระยะว่ะ ดักหน้าดักหน้า อ่าฮะโดนโดนอือ ตูมตาย <laughs> อุ้ยมันโคตรเจ๋งเลยว่ะ อุ้ย skill ที่เจ๋งมากของซันเชฟอะผมชอบอะไอซันเชฟอีกแล้วซันเบิร์ดนะเออผมชอบแต่พูดแต่ซันเชฟ <laughs> มันเป็นคำพูดที่ติดแล้วมันเป็นเวอร์ชันเก่า โอเค เอาไปกิน ไม่ตายอะมันอึดมากไอ้พวกนี้ตูม <laughs> เรียบร้อย โว้ โคตรโหดเลยว่ะ skill นี้อุ้ยดันบนจะทำอะไรเดี๋ยวก่อนนะ ไปกินเลยอุ้ยโอ้โหมันหลบไปได้ว่ะ อือหือ เดี๋ยวต้องขึ้นไปหาปะเนี่ย มาซิมาซิเจอแน่ๆนายอ่ะ เจอพวกอัศวินนะเดี๋ยวเจอ <laughs> พลังของเทพพระอาทิตย์แน่ๆเฮ้ยด้านบนไงด้านบนไง โอ้ยใครยิงอะไรโอ้ยตรงนี้ตรงนี้เอาไปกินทั้งสองตัวเลย เยอะไอ้ดาบนี่ต้องระวังฮะดาบนี่แบบอันตรายมากชิบหายละ เย้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเราบล็อกก่อนบล็อกก่อนบล็อกก่อน บล็อกไว้แล้วก็หนีหนีอ่าเราหนีได้อยู่แล้วนะเราแบบเราโหดแล้วเราหลบได้อยู่แล้ว <laughs> นะฮะโอ้โหเลือดเหลือสอง แต่ก็ไม่เป็นไรกินก่อน อืม ตามมาหรือเปล่าตามมาสิตามมาเลยไม่ตามอ่ะ ลงมาปะไม่ลงนะ โอเคเดี๋ยวรอ รีเลือดก่อนตอนนี้ แล้วก็กินขนมปังไปพลางๆนะฮะ มันต้องเจอลูกธนูแล้วว่ะงานนี้มา ยิงไปอุ้ย โคตรแรงนะฮะธนูนี้โคตรแรง โอเคเดี๋ยวไปที่เดิมฮะ ผมต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้อะในคลิปเนี้ยต้องเคลียร์ไอ้ปราสาทนี้ให้ได้เลยอุ้ยหมวกนี่ใกล้พังแล้วว่ะ เฮ้ยขึ้นไปก่อน โดนมันตีแบบไม่กี่ทีก็จะพังแล้วไอ้หน้ากากไอ้บาราโคดอะ เอ่อนี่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 ยิงไป อืมสองนัดเท่านั้นอ่ะสองนัดตายอ่ะ กล่องนี้ไม่มีของ <laughs> ว่างเปล่า โอเคเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนโอเคกิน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 ไปอ่ะ โอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว อืมทีเดียวเฮ้ยยิงอะไรเฮ้ยนายยิงติดกำแพงเหรอฮะยิงติดเหรอยิงติดเหรอนาย อืม โอ้โหสามตัวเลยตรงนี้ ยิงนี่ก่อนตายอะนัดนัดหนึ่งตายอืออีกหนึ่งนัด ตาย แล้วไอ้นั่นมันนั่งทำอะไรยืนทำอะไร <laughs> ยืนทำอะไรเอาไปกินอี อืมโอ้ยมันเข้ากันนิดนึงนะ skill แต่มันเท่มันเท่ดิ <laughs> ชอบมันติดไฟไง skill นี้มันติดไฟฮะ โอ้ยตกไปแล้วมั้งน่ะ <laughs> เรียบร้อยบ๊ายบายตกไปตายแล้วเหรอฮะด้านล่างเนี่ย โอเคเดี๋ยวต้องทำการเคลียร์ให้หมดแถวนี้ เฮ้ยมันมาจากไหนกันอีกเนี่ย เออมันอยู่ด้านบนเหรอไอ้พลธนูเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าไอ้นี่มันไม่ค่อยอึดนี่หว่า โอเคเราตัดเลือด damage หนึ่งจุดห้า ตาย เรี <laughs> ยบร้อยโอ้มันยิงธนูมาแบบได้เปลืองเฮ้ยอ๋อมันมาด้านบนนี่ไงไอ้ดาบนี่อันตรายอะฆ่ามันก่อน เออ ดาบนี่ตีแรงกว่าอีก ตีโคตรแรงอะ เอาไปกินไม่ตายด้วย อีกทีนึงอะอีกทีเรามีเรื่อยๆใช้เรื่อยๆอยู่แล้วเรียบร้อย <laughs> ตายผมเป็นโคตรเท่เลย เอ้ยมันอยู่บนนี้ด้วยอ่ะ นั่นก็เอาไปกินพลังแสงอาทิตย์อือ โอ้ยล่วงปะมันไม่ล่วงวะ เฮ้ยเอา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 โดดลงไปตายเอา what the นายคิดสั้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คิดสั้นทำไมเนี่ยมันเดินไปลงไปตายเฉยเลยมันคืออะไรนะไอ้พวกอัศวินพวกนี้ มันช่างแบบ <laughs> มันช่างนูบจริงเลย โอเคเดี๋ยวลงไปก่อน อันนี้ผมได้เปิดยังไงเอ้ยยังไม่เปิดนี่หว่าอันนี้ลูกศรนี่เอา ต้องการมากๆลูกศรจะหมดอยู่แล้ว <laughs> ใช้ไปเยอะเหลือเกินเนี่ยลูกศรเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปก่อน ขึ้นไปที่เดิมมา ไปเจอกันหน่อยสิพวกอัศวินอันนี้ไม่มีกล่องแล้วของไม่มีแล้วนะฮะ หน้ากากใกล้จะพังแล้วอะ ด้านล่างอะ ผมก็ลืมว่าผมมาเปิดหรือยังอะโอเคเปิดไปแล้วแหละเฮ้ยเอาเอาเอาเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยผมก็ใส่หน้ากากแล้วทำไมซันเชฟมันโจมตีผมอะ เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่วะหรือว่าผมกดพื้นแล้วมัน <laughs> skill ตัวเองวะเนี่ย โดน skill ตัวเองหรือเปล่าผมว่าใช่ว่ะ skill ตัวเอง ให้ตายเถอะ อืม หวัดดี เนี่ยมันก็ไม่ตีนี่หว่าผมว่าโดน skill ตัวเองแล้วแหละ นะฮะ อันนี้อ่ะ โอ้ยโอ้ชุดอือเป็นนะนี่รองเท้า diamond ว้าว ด้านล่างอ่ะด้านล่าง โอเคกดเปิดกล่องก่อนชึบ เออโอ้นี่ไงนี่ไงผมโดน skill ตัวเองอือ <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมไปกด shift แล้วเปิดตรงนี้เหรอ โอ้โหมีแค่มีแต่นี้ <laughs> มีแต่ copper อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยหน้ากากพังไปแล้วชิบหายแล้ว มันตีผมแน่ๆไอ้ sunbird เนี่ย นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันตีผมแล้วมันส่งพระอาทิตย์มาใส่แล้ว <laughs> โอ้ยให้ตายเธอต้องไปเอาไอ้หน้ากากที่บ้านอีกเหรอ มันต้องมีหน้ากากอะ โอ้ยงานหยาบแล้วไงตอนนี้ โอเคเดี๋ยวหาก่อนหาที่ลงก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนายใจเย็นตีแม่งเลยเฮ้ยผมกด skill ไม่ได้เหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย buff หมดเหรอ เดี๋ยวยิงก่อน แม่ง buff หมดนะฮะ โอเค buff ผมหมดแล้วอ่ะมันต้องแบบไปเอาจากไอ้ sunbird อีกอะแต่ว่าต้องใช้หน้ากากด้วย หน้ากากก็พังมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวยิงอันนี้ก่อน ผมไปดิ เออตาย <laughs> นัดเดียวเท่านั้น โอเคเดี๋ยวทำการกินแล้วก็โดดลงไปแล้วกันฮะโอเคไปชึบ ผมว่าฆ่ามันเอาหน้ากากดีกว่าวะง่ายดีสุดละฮะ มาซิไอ้นี่ มาดิมาดิมาดิมัวแต่ยึกยักยึกยักอยู่ได้ drop เป้าหน้ากาก drop เถอะ ไม่ drop ว่ะ โอ้มันไม่ drop อะโคตรเซ็งเลย เฮ้ยเสียงมันอยู่ตรงไหนอีกอะเดี๋ยวกันนะกินก่อนกินก่อน มาเอาอยู่นี่ดีกว่า drop ไม่เอ่ย drop เถอะนะ drop เถอะเอ้ยโอ้มันใส่ skill มา โอเค drop เก็บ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 แล้วก็รีบนี่ก่อนซ่อนก่อนซ่อนก่อน โอเคเดี๋ยวก็ทำการใส่หน้ากากฮะถอดออกแล้วก็ใส่ไปเลย อ่าฮะเรียบร้อยเราเป็นพวกเดียวกันแล้วเจ้า sunbird โอเคเดี๋ยวไปขอพรอีกวะเนี่ยไปขอแบบ skill ของมันอีกฮะ หวัดดีตีวะเนี่ยอย่าตีนะโอเค มันมันไม่ตี <laughs> นี่ไงสามารถ refill ได้โอ้โหโคตรดีเลย เนี่ยอ่าเราขอแล้วกันนะ skill ของนายเจ้า เจ้าไก่ <laughs> เจ้าน้องไก่ มาเดี๋ยวไปทำการบุกอีกนี่ไงผมใช้ได้แล้วนะอุ้ย skill นี้อย่างเฟี้ยว ไปฮะไปเดี๋ยวไปต่อไปบุกต่อแล้วกัน ไอ้พวกนั้นมันยังอยู่หรือเปล่า มาซีมาซีมาซีเจ้าพวกอัศวิน เดี๋ยวขึ้นไปที่เดิมมาตรงนี้เลย ไป let's go let's go ขึ้นไป skill เรามาแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปบนสุดแล้วกันเผื่อจะเห็นง่ายๆเออโอ้โอ้โอ้หวัดดีฮะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะปั๊บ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 ใจเย็นใจเย็น เอาไปกิน อือหือโดนแบบจังๆอ่ะแบบจ่อๆโอ้โหมันก็แรงนะยิงแรงมาก เอาไปกินอีกทีนึง damage หนึ่งจุดห้า damage เองอ่ะ โอเคตายแต่ก็ต่อก็ตายอ่ะเออ skill นี้ โอเคโอ้โหแม่งหน้ากากใกล้จะพังอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยเพิ่งได้มา โอ้มันค่าป้องกันมันน้อยหน้ากากอะมันพังง่ายเกินไปอะ ตรงนู้นอีก โอเคทำการใส่ skill มาเลย เอ้ยไม่ถึงนี่ว่ะเอ้า ไม่ถึงเหรอตรงนี้ แล้วตรงนี้อะถึงปะเฮ้ยก็ไม่ถึงว่ะ ว่า skill มัน damage มันแบบระยะมันสั้นนี่ว่ะ มันไม่ไกลอะ นั่นก็ธนูแล้วกันนะง่ายดีละ โอเคตาย เรียบร้อยสองนัดเท่านั้น แล้วก็นี่ด้วยอันนี้ก็ต้องโดนด้วยเอ้าตายเลยเหรอนัดเดียว มีอีกเปล่าโอเคน่าจะเคลียร์แล้วป่ะเนี่ยในปราสาทอันนี้ ผมว่าเคลียร์แล้วตอนนี้ โอเคเราก็ทำการเคลียร์ปราสาทตรงนี้ได้สำเร็จแล้วนะฮะ เรายึดเลยตรงนี้ ยึดเป็นถิ่นของเจ้าซันเบิร์ดดีกว่านะ ผมจะไม่ฆ่าซันเบิร์ดผมจะทำการแบบใช้ประโยชน์จาก skill ของมันแล้วกันเจ้าซันเบิร์ดแต่มัน skill มัน มันเท่ดีผมชอบนะไอ้บอสตัวนี้ผมชอบมากๆเลยผมจะไม่ฆ่ามันนะ เออเดี๋ยวกันนะ เราขอละกันไอ้นี่หน้ากากเฮ้ยเอ้าทำไม skill ผมไม่หมดอ่ะไอ้ buff อ่ะเฮ้ยมันคืออะไร อืมตายไปดอกป้าหน้ากาก เฮ้ยทำไม buff ผมหมดอ่ะเนี่ยไอ้ night vision อ่ะเอ้า เฮ้ยแล้วมันหมดได้ไงเนี่ย นี่ผมใส่มันเป็น infinity นะเว้ย อะไรวะเนี่ยไอ้ buff นี่ก็หมดไปแล้วไอ้ buff ไอ้ความอึดอะ อะไรวะเนี่ยแล้วก็จะคอยใส่ใหม่แล้วกันนะ อืมโคตรเซ็งเลย ให้ตายเถอะมันมืดอะมันแบบมันมองยากอะแม่งซอมบี้เด็กปะน่ะเสียง เดี๋ยววิ่งหนีก่อนนั่นไงซอมบี้เด็กมาจริงด้วย เฮ้ยเอาไปกินเลยซอมบี้เด็กเด็กน้อยเอาไปกิน เว damage เข้าพวกซอมบี้คือ หนึ่งจุดแปดอะเข้าเยอะกว่าอันนี้ไปกิน <laughs> เอาพระอาทิตย์ไปกินเออลำแสงตายอุ้ยโอ้มากดรัวๆได้นี่ว่าอุ้ยโคตรโคตรเจ๋งอะ กดแบบรัวๆได้สุดยอด เอาเดียวดิดิ มีอีกเปล่าซอมบี้ โอเคมันเสกอันนี้เพิ่มให้เสกพวกไก่เพิ่มมาละ เดี๋ยวหาที่เหมาะในการใช้คำสั่งเอฟเฟกต์ก่อน ตรงนี้แหละต้องรีบแต่ซอมบี้มาตีด้านหลังซอมบี้ตีแรงๆอยู่ กิฟ แล้วก็ Dark Fox นะฮะแล้วก็หาคำว่า Night Vision ตัว N นำหน้าตัว N ตัว N ตัว N อ่าอันนี้นี่นี่ ใส่ไปเลขหนึ่งหมื่นแล้วกันนะหนึ่งหมื่นคือ Infinity แล้วก็หนึ่งร้อย อ่ะเรียบร้อย <laughs> แล้วนี้มันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยตรงหน้าจอเนี่ยอยากออกกล้องเลยเพื่อนนะ อืม ประมาณนี้แล้วกันนะในการมาขอพรจากพระอาทิตย์เจ้า Sunbird อ่า ก็ skill มันแบบเท่ดีอ่ะผมชอบมากเลย skill ของ Sunbird เนี่ย แต่ว่าตรงนู้นคือมันมีมังกรอยู่ อย่ามานะมังกรนะเพราะว่าเราจะไม่ไปแล้วกันนะ เดี๋ยวมันแบบ generate มังกรแล้วมันบินมาที่นะเดี๋ยวพังหมดทุกอย่าง Sun ไอ้ Sun Blazing นี่มันมีเหลืออยู่แค่สิบห้านาทีอะ มันสามารถเติมแบบเติมตลอดได้ปะเออลองเติมหน่อยดิเติมสักอีกหนึ่งทีดิมันจะเป็นยังไงฮะ ลองเติมอีกอะกดเติมไป <laughs> เอาดิ เฮ้ย Infinity นี่หว่าเอ้าเฮ้ยมันก็มันก็ดีดิ โอ้นี่ไง Infinity โอ้ว้าวเลย skill ไอ้ Sun Blazing เนี่ยโคตรดี <laughs> โคตรเจ๋งอะอย่างเจ๋งเลย ไปเดี๋ยวไปทำการไปหาพวกซอมบี้ ไล่ลำแสงใส่แล้วกันนะ มาซิมาซิพวกซอมบี้พวก creeper อะอยากเจอว่ะ นู่นไงเจอแล้วโอ้ creeper สองตัวเลยตรงนี้ เอาไปกินซอมบี้อืม creeper ด้วยอ่ะแจกจ่ายทั่วหน้าเอ้ยอันนี้มันมาได้ไงเนี่ย <laughs> ไอตัวไก่เนี่ยมันมามาได้ไงฮะ มาช่วยเหรอเนี่ยหืม มาช่วยหรือเปล่าหรือว่ามาตีผมหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่สนใจหรอกผมตีหมดทุกตัวแหละตรงนี้ ฆ่าหมดทุกตัว <laughs> นะ จัดไปเอาไปกิน เอ้ยเอาค้างค้าง <laughs> มีเซิร์ฟ lag เลยนะแม่งเซิร์ฟ lag ใช้ skill เยอะเกินไปเอฟเฟกต์มันเยอะเกินไป แล้วก็เอาไปอีกทีหนึ่ง creeper ตายแล้วก็นี่ด้วยขอหน้ากากหน่อยนะ drop ไปหน้ากากอยากได้หน้ากาก คุณ drop แต่ขนไก่ <laughs> อะไรวะเนี่ยให้ตายเถอะนะนาย เราขอหน้ากากหน่อยสิ อยากได้ <laughs> นะ เอ้ย นี่ลงลงแบบรัวๆเอ้ยเนี่ยมันสามารถลงแบบรัวๆได้ฮะเอ้ยโคตรเจ๋ง เอาไปอีก <laughs> เอาไปอีกเออเอาไปอีกเออตายตายเรียบร้อยโอ้โห มันลงไปโคตรรัวเลยอะไอ้ skill เนี้ยมันโคตรขี้โกงอะ โอเคยังเป็น infinity อยู่ ก็ถือว่าดีฮะอันนี้ <laughs> โคตรดีเลยไปเดี๋ยวไปกันต่อเลย เอาไปกิน skeleton อือเอ้ยไม่โดนเหรอโอเคโดนอยู่โดนอยู่ต้องกะกะแบบดีๆฮะนี่ไง <laughs> พระอาทิตย์ลงที่หัว ในยามกลางคืนเฮ้ยซอมบี้มาอุ้ยถือดาบโอ้ดาบนี่แรงนะเนี่ย โอเคลงไปลงไปรัวๆฮะรัวๆดักรัวๆซอมบี้คือมันเดินช้ามันง่ายนะมันง่ายมากมันดักง่ายดีซอมบี้อ่ะ โอ้แม่ง skeleton มันเกิดอ่ะโอ้สองตัวเลย skeleton เดี๋ยวกันนะ เอาไปกินอ่าแจกจ่ายกันทั่วหน้าเลย skill นี้ เอาไปกินอีกแล้วกันนะซอมบี้ด้วยด้วยอ่ะ สายมาสายมาตายฮะ อืม เอาไปกินเอาไปกิน เอาอีกแล้วกันนะแถมให้ เอ้ยไม่ตายนะ เหลือนิดเดียวเลือดอะไม่ตายฮะ เออโอเคมาสิ เอาไปกินฮะอือหือท่าโคตรเท่อะไอ้นั่นด้วย <laughs> โอ้ยซอมบี้มันเยอะเอ้ยซอมบี้เด็กน้อยอีกแล้วอู้เด็กน้อยนี่ตีแรงมากเลย เอาไปกินไปกินไปกินเอ้ยแต่ขอวิ่งก่อนต้องถอยแล้วฮะมันวิ่งไวซอมบี้เด็กอะ มันเล่นยากมากไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวเด็กเนี่ย โอ้ย creeper ด้านหลังตรงนั้น มาซิพวกนาย เอาไปกินเฮ้ยเอากดไม่ได้อะไรเนี่ย เอ้ย skill มันหมดเหรอ มันเป็น infinity นะ เอ้ยมันหมดได้นี่หว่าเอ้า นึกว่ามันจะ infinity มันไม่ใช่นี่หว่า โอ้ยโคตรเซ็งเลยมาที่ซอมบี้เด็ก เอาไปกิน โอ้โหวิ่งโคตรไวไอ้นี่ วิ่งไวมาก โอ้ยไม่โดนโอ้ยตีโคตรแรง ตีอย่างแรงซอมบี้เด็กเนี่ย โอเคก็เอาเป็นว่าทางงานสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันดีกว่าบ๊ายบาย